ด่วนโมเมกระหึ่ม MVP สาวไทยชนะ 9 นัดรวดคอมเมนต์ลีกเกาหลีตั้งฉายาโมเม ซังฮาชา โมเม พิกุลทองบัวแก้วกลายเป็นชื่อที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยและชาวเกาหลีเอ่ยถึงพร้อมกันมากที่สุดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อผลงานของเธอในวอลเลย์บอลวีลีกเกาหลีใต้ซีซั่นล่าสุดระเบิดฟอร์มจนไม่เพียงแต่ทำให้ทีมของเธอเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องถึง 9 รวด แต่ยังสร้างกระแสชื่นชมในโลกออนไลน์อย่างล้นหลาม ถึงขั้นที่แฟนๆชาวเกาหลีถึงกับตั้งฉายาใหม่ให้เธอว่า ซังฮาชา คำแสลงเชิงชื่นชมที่ชี้ถึงความโหดดุดัน ทรงพลังและการเป็นตัวพลิกเกมที่แท้จริง ความโดดเด่นนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากเส้นทางชีวิต ความมุ่งมั่นการพัฒนาตนเองอย่างหนักและการกล้าก้าวออกจากพื้นที่สบายเพื่อพิสูจน์ว่านักกีฬาหญิงชาวไทยก็สามารถเป็นซูเปอร์สตาร์ในลีกระดับเอเชียได้อย่างไม่แพ้ชาติใด บรรยากาศในสนามนัดล่าสุดที่โมเมลงเล่นนั้นเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยพลังงานร้อนแรงอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่เธอลงเสิร์ฟลูกบอลมุดลงอย่างแม่นยำจนแม้แต่นักวิเคราะห์เกมของเกาหลีก็ยังต้องยกนิ้วให้ว่ามีความไหลลื่นและแรงส่งเหนือความคาดหมาย เธอไม่ใช่เพียงลิเบโรที่คอยรับบอลแรก แต่ยังเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้เกมรุกของทีมไหลลื่นอย่างต่อเนื่อง ความนิ่งในการยืนตำแหน่งการอ่านเกมและความไวในการพุ่งรับยิ่งทำให้แฟนบอลทึ่งในความสามารถของเธอมากขึ้นทุกนัดที่ลงสนาม จังหวะหนึ่งในเกมที่ทำให้โซเชียลเกาหลีถึงกับระเบิดคือจังหวะที่คู่แข่งเสิร์ฟบอลพุ่งแรงมาพื้นที่ด้านหลัง โมเมอ่านทิศทางอย่างรวดเร็วและพุ่งรับแบบเต็มตัว แม้ร่างจะล้มลงแต่บอลยังคงลอยตรงไปที่ตัวเซตเตอร์อย่างสวยงามจนผู้บรรยายเกาหลีถึงกับหลุดอุทานว่าซังฮาชาจริงๆ และนั่นคือช่วงเวลาแรกแรกที่แฟนคลับเริ่มนำฉายานี้ไปกระจายในโลกออนไลน์ ก่อนที่มันจะกลายเป็นคำเรียกติดปากในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทวิตเตอร์คาเฟ่ดาอึมหรือคอมเมนต์ใน YouTube ของลีกเกาหลี หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมลีกรวมดาราเอเชียอย่างวีลีกถึงต้องตื่นเต้นกับผู้เล่นไทยอย่างมาก ทั้งที่ในลีกมีทั้งดาวดังระดับทวีปรวมถึงผู้เล่นต่างชาติที่มีมาตรฐานสูง คำตอบอยู่ที่สไตล์การเล่นของโมเมซึ่งแตกต่างจากลิเบโรทั่วไป เธอไม่ได้เล่นเพียงเพื่อรับบอล แต่เธอเป็นศูนย์กลางจังหวะเกมและความนิ่งที่คุมได้ทุกลูกทำให้ทีมเล่นได้อย่างมั่นใจ ทุกครั้งที่โมเมอยู่ในสนามเพื่อนร่วมทีมจะกล้าเสี่ยงในการรุกมากขึ้น เพราะมั่นใจว่าหากมีการโต้กลับโมเมจะคอยเก็บบอลทุกทางอย่างไม่พลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว แถมความสม่ำเสมอของเธอคือสิ่งที่โดดเด่นที่สุด ไม่ใช่แค่1หรือ2นัดที่ดี แต่9ชัยชนะรวดที่ผ่านมาเธอมีประสิทธิภาพการรับเสิร์ฟที่สูงเกิน 60% ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมอย่างมากในลีกที่มีเสิร์ฟรุนแรงที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย คอมเมนเตเตอร์เกาหลีหลายคนถึงกับบอกว่าลิเบโรชาวไทยรายนี้เสริมความมั่นคงให้ทีมยิ่งกว่าการซื้อผู้เล่นรุกคนใหม่เสียอีก ความเห็นนี้สะท้อนให้เห็นว่าแม้ตำแหน่งลิเบโรจะไม่ใช่ตำแหน่งที่มักถูกพูดถึงในเชิงแสงไฟ แต่ผลงานของโมเมกลับยกระดับคุณค่าของตำแหน่งนี้ขึ้นมาอย่างชัดเจน หลายคลิปที่ตัดจังหวะสุดสวยของโมเมถูกแชร์ต่อในสังคมออนไลน์เกาหลีอย่างรวดเร็ว ทั้งจังหวะที่เธอพุ่งเซฟลูกที่เกือบออกหลัง จังหวะที่เธอรับลูกฟาดเต็มแรงจนลูกกลับขึ้นสูงอย่างมั่นคง นักวิเคราะห์เกมในรายการกีฬายอดนิยมของเกาหลีอย่างวอลเลย์บอลทอล์กกล่าวชัดว่า โมเมมีปฏิกิริยาเร็วราวกับอ่านใจคู่แข่งได้ เธอไม่ใช่เพียงผู้เล่นธรรมดาแต่เป็นตัวอ่านเกมที่ทำให้ทั้งทีมมั่นคงขึ้นอีกระดับ การได้รับฉายาจากแฟนบอลต่างชาติไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศอย่างเกาหลีใต้ที่ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมกีฬาภายในประเทศอย่างมาก แต่การที่แฟนบอลยอมรับโมเมอย่างรวดเร็วแสดงให้เห็นว่าเธอไม่เพียงทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น แต่ยังสร้างเสน่ห์ผ่านความพยายามและความเป็นนักสู้ในสนาม ซึ่งเข้ากับภาพลักษณ์ที่แฟนเกาหลีชื่นชอบ ผู้เล่นที่ไม่ยอมแพ้แม้ในสถานการณ์กดดัน นอกจากนี้พฤติกรรมภายนอกสนามของโมเมยังเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึง ด้วยรอยยิ้มเป็นมิตรความสุภาพและความตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนัก ทำให้เพื่อนร่วมทีมเกาหลีให้ความเอ็นดูอย่างมาก แม้บางครั้งจะมีปัญหาเรื่องภาษา แต่ความตั้งใจในการสื่อสารและการทำงานร่วมกันทำให้เธอได้รับความเคารพจากทุกคน เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่า ทุกวันฉันอยากทำให้ดีขึ้นอยากให้ทีมเชื่อใจฉันฉันจะพยายามทุกทางเพื่อให้ทีมเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง คำพูดนี้ได้รับการแชร์อย่างมากในสื่อโซเชียลเกาหลี เพราะสะท้อนความเป็นมืออาชีพที่แท้จริง แต่คำถามที่หลายคนตั้งคือสิ่งที่ทำให้โมเมโดดเด่นทั้งที่รูปร่างไม่ใหญ่เท่าผู้เล่นชาติอื่นๆ คืออะไรคำตอบคือหลายองค์ประกอบเริ่มตั้งแต่เทคนิคพื้นฐานที่ยอดเยี่ยม ความเร็วของสายตาความแม่นยำในการอ่านลายของลูกเสิร์ฟ และปฏิกิริยาที่ไวมากจนบางครั้งผู้ชมถึงกับมองไม่ทันว่าเธอเคลื่อนตัวได้อย่างไร นอกจากนี้ความกล้าในการตัดสินใจเป็นอีกสิ่งที่ทำให้เธอไม่เหมือนใคร เธอไม่ลังเลไม่รอให้ลูกตกถึงจุดเหมาะที่สุด แต่กล้าพุ่งก่อนทำให้เซตบอลได้เร็วและเปิดโอกาสให้ทีมรุกก่อนเสมอ สิ่งเหล่านี้ฝังอยู่ในทักษะของเธอมาตั้งแต่เล่นในไทยลีกและถูกขัดเกลามาตลอดจนถึงปัจจุบัน 9 ชัยชนะรวดเป็นผลงานที่ทำให้ทีมขึ้นสู่หัวตารางอย่างรวดเร็ว และผู้บรรยายเกาหลีถึงกับบอกว่า นี่คือฤดูกาลที่ทีมมีลิเบโร่ที่ไว้ใจได้ที่สุดในรอบหลายปี ซึ่งเป็นคำชมที่หนักแน่นมากเมื่อมาจากประเทศที่มีการฝึกสอนด้านเกมรับอย่างเข้มข้น ผู้เชี่ยวชาญบางรายกล่าวว่า หากโมเมรักษาฟอร์มเช่นนี้ไว้ต่อเนื่อง โอกาสที่เธอจะได้เป็นลิเบโร่เบอร์หนึ่งของลีกหรือคว้ารางวัลประจำฤดูกาลนั้นเป็นไปได้มากกว่าครึ่ง ความเห็นนี้สร้างความตื่นเต้นอย่างมากให้กับแฟนบอลชาวไทย เพราะไม่เคยมีลิเบโร่ไทยคนใดสร้างกระแสในลีกเกาหลีได้มากขนาดนี้มาก่อน กระแสในโลกออนไลน์ไทยเองก็คึกคักไม่แพ้กัน ทุกครั้งที่โมเมลงแข่งโพสต์บนโซเชียลเต็มไปด้วยข้อความให้กำลังใจ ความภูมิใจและการแชร์คลิปเด่นๆจากเกาหลีหลายคนกล่าวว่า นี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของโมเม แต่เป็นความภาคภูมิใจของวอลเลย์บอลไทย เพราะการที่นักกีฬาจากประเทศหนึ่งได้รับการยอมรับในลีกต่างแดนไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีทั้งผลงานความอดทนและบุคลิกที่พร้อมปรับตัวในทุกสถานการณ์ ยิ่งไปกว่านั้นการเล่นของโมเมในวีลีกยังช่วยให้หลายๆสโมสรในลีกอื่นๆเริ่มมองผู้เล่นไทยมากขึ้นซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆให้กับนักกีฬารุ่นน้องที่จะเดินตามรอย ความสำเร็จของเธอจึงไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ในระดับส่วนบุคคล แต่ยังเป็นการเปิดประตูให้ผู้เล่นไทยคนอื่นๆมีโอกาสสร้างชื่อในระดับเอเชียมากขึ้น ความกระหึ่มจากการได้รับฉายา ซังฮาชา ยังเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าแฟนเกาหลีไม่ได้เพียงมองผลงานที่สวยงาม แต่พวกเขาเห็นความทุ่มเทและจิตวิญญาณนักสู้ในตัวเธอ ฉายานี้แปลลูสลี่ว่า โหดดุดันจนต้องยอมรับ ซึ่งสื่อถึงความสามารถในการจัดการสถานการณ์ยากๆได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะอยู่ท่ามกลางแรงกดดันจากคู่แข่งแถวหน้าของลีก เส้นทางต่อจากนี้ของโมเมจึงน่าติดตามอย่างมาก หลายฝ่ายเชื่อว่าเธอจะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นต่างชาติที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในฤดูกาลนี้ และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ลีกเกาหลีขยายโควต้าผู้เล่นจากอาเซียนในอนาคต ความสำเร็จของเธอเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ความขยันความมุ่งมั่นและการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสามารถพานักกีฬาไปยืนในจุดที่เหนือกว่าความคาดหวังได้ ไม่ว่าเส้นทางในลีกเกาหลีจะดำเนินต่ออย่างไร ผลงานใน9ชัยชนะรวดแรกถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่สำหรับเธออย่างแท้จริง เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทุ่มเทที่ไม่ยอมแพ้ ความสามารถที่ผ่านการเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาอย่างยาวนาน และการเล่นที่มีคุณภาพระดับนานาชาติในทุกจังหวะ โมเมไม่เพียงเป็น MVP ของใจแฟนบอลเกาหลีแต่ยังเป็นความภูมิใจของแฟนไทยที่เฝ้ามองเส้นทางของเธอด้วยความตื่นเต้นในทุกๆนัด และหากฤดูกาลยังคงดำเนินไปด้วยพลังเช่นนี้คำว่า ซังฮาชา อาจไม่ใช่แค่ฉายาชั่วคราวแต่จะกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของนักกีฬาหญิงไทยในระดับเอเชีย ที่พิสูจน์ว่าความสามารถไม่เคยถูกจำกัดด้วยสัญชาติ หากแต่เป็นผลลัพธ์จากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ สนามที่พร้อมให้พิสูจน์และจังหวะเวลาที่เธอคว้ามาได้อย่างสมบูรณ์แบบ